ที่มันไหลมาหาปากหัวเลย
จุดก่อนเดียวเลย
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้จักผู้สาวผู้บ่าวทางไหนดอกมากินข้าวอยู่บ้านนี่ สงสัยอยู่บ้านไม่มีข้าวกินแล้ววะเนาะนี่
ยังไม่เกี่ยวข้าวไม่มีข้าว
ยังไม่เกี่ยวข้าว ข้าวไม่มีข้าวหมด
ใช่
อยู่เบอร์ไม่เอาหัว
เลยขอมาอาศัยคลองแถวๆนี้จังหน่อย
วันนี้น้องนุ่นมาบ้านนะคะบ่บอกหรอกว่านุ่นไหนเบิ่งเอา
เดี๋ยวก็โดน
อืมบ่ต้องมาด่ามาว่านุ่นไหนนุ่นไหน นี่นุ่น นุ่นก็คือนุ่นเบิ่งเอาค่ะ
หล่นที่ยัดใส่หมอนน่ะ
เออ นุ่นที่ยัดใส่หมอนน่ะ
นี่เยอะเลยไม่ยกแอร์จ้ะ
จะให้อธิบายยังไงเนาะก็คนชื่อนุ่นเนาะใช่ไหม
นั่งบกล้าบนนั่ง เอ้ยหนักเลยว่ะ
สาวนุ่น นุ่นทูนุ่น
ดำดำแข็งเนี่ยดำแข็ง แต่แบบดูว่ามันจะนั่งไม่ลง โอ้
มาทันข้าวเที่ยงพอดีเลยค่ะ
ฮัลโหล
ม
อยู่บ้านีจอรอทำไม
พริกกะปิ ผัดหมูใส่บวบ
ขอบคุณนะครับสำหรับข่าวมือ
ดีมาก
หลงทางมาแต่ไหนไม่รู้ค่ะ
มันเป็นยังไงตัวเองเนี่ย
อืม
ไม่จะอารมณ์
เฮ้ย
ลงมา
ไอ้ที่มองเห็นอะที่ อะไรที่เราติดแล้วมันเป็นที่ติดที่มัน
อืมเขา โอ้บอกว่าเลย
ที่ ที่ยึดไปกัน
ลงมาแล้วฟังเขา
ใช่ที่
อ๋อ
ไม่นะ
ลงลงลง
ที่ไปกัน ใช่ที่รักษาที่มันเกิดขึ้น
ไม่ได้
ที่ก็ไม่ได้ทำ เป็นเรื่อง
ไม่คอยไหลลงลงลงไม่เลย โอ้ยตื่นลง
ใช่เหรอ
หกหล่อวะเนาะ หล่อเลย หกหล่อเป็นข้าวเดียวนะ โอ้โหหล่อเลย
แสบบ่เบ็ดกินให้มันเป็นตาแสบเลยเป็นหยัง ตักเขาอีกกันเขาเต็มหม้ออยู่
อร่อยมากๆเลยใหญ่บ้านมาก่อน
อืม จักแมนบ่แมน กินให้มันเป็นตาไงนะกินข้าวอัน
อ้วนแล้วอ้วนแล้ว
บ่ได้ไปขุดมันบ่
บอ อูอูงานมาเด้มื้อนี้
ดูงาน
พอเดียวเดิงวันนี้
อืม
ปกติก็เดียวทุกวัน
วันนี้ให้สาวนุ่นกับสาวนุ่มมาทำเพจให้ค่ะ เพจบิน มาแก้เพจให้
เพจเก่าพี่เลยบอกหรือว่าเพจไหน
ทั้งเพจเก่าเพจใหม่อะไม่ได้
บินทั้งคู่เลยบอก
มันยังไม่ได้ อืม
ทำอะไรก็ทำไม่ได้ หนูหนูปีหนึ่งอะ
รอก่อนครับรอ
แต่ของพี่นุ่นลูกชนะแรกๆมันก็คือแบบนี้เหมือนกันอยู่ๆมันก็อนุมัติเองอัตโนมัติเลย
อืม
สามเดือนมันถึงจะอนุมัติ
ไม่เกี่ยวหรอกหนูปีหนึ่ง
ใช่ไหม
เบาตะกับมาค่ะเบาตะจอดอยู่ข้างหน้า เอิ้นมากินข้าวก็บ่กินอยากอายผู้สาวแล้วว่า เสียตะทอลั่น พี่ตะหกล้อซิ่ง กินเห็นเราสิไปไสนี่ไปไหนต่อวันนี้
ดูชุดน้องวะนี่มันเนี่ย
อืม
เที่ยวเขื่อน
แต่ละ
ไปเลาะวันนี้ขอไปเลาะเบิ่ง
แม่เห็นเขามาจากบาทล่ะ อืม
แม่ไม่ให้เงินนะช่วงนี้ เสียเงินให้แม่สองพันวันนี้ เสียใจกับพี่นะ
แม่เก็บไว้ทำไมมีลูกอยู่คนเดียวนี่ อืมเอามาใช้มันหมดไปเลย
โนโน
อืม
ก็ว่างั้นเลย
ความยังนะ
เอาไว้ไหนพี่จ๊ะล้างเลยไหม
เอาไปไว้อยู่ใน ที่ล้างจานเลยค่ะ
อุ้ย
ไม่ต้องล้าง ไปเลยมันไม่กัดหรอก
มันอ้วนนี่อ้วนหัว
เอาเลยเอาเลยเอาเลยคิตตี้เลย
แม่
เอาเลยเอาเลยคิตตี้เอาเลย
ไม่เอา ไม่ต้องรอ
เลยคิตตี้ไปเลย เลยไปเลย
ตอนนี้ห้าออก
เอาเสียตาเก่าแล้วบ่ นี่เด้เอ็มร้อยนี่เด้ สองขวดเป็นตัวนี้ นี่ ใส่น้ำแข็งวะนี่ น้ำแข็งเบิด เขตไปซื้อน้ำแข็งนะเขต
นั่งนั่งรถกระหักออก เย็น
มันบ่เย็นไปซื้อน้ำแข็งก่อน
ไม่กินมันมีเย็นป่ะ
ที่เขาบักเกอร์
โอ้ไม่กิน
เราเรามี
นี่สิยังกี่ไหนล่ะ
ฮะ
กินบ้านเรียนกี่ไหน
นั่งลอง เดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวบอกเลยมา
รหัส เอ ที เอ็ม พี ดี
มี
นอนไม่ได้กด
ตอนนี้อยู่อยู่
ผมไม่มีบะเงินอ่ะ
นอนกับ
เอาเข้าไว้นอน
นอนกับไม่มี
เข้าไปใส่
เขามาใส่ใส่เป็นขวดเนาะ
แล้วก็ใส่ ไปน้ำบ่
ผมใส่ไม่น่าไปหน้าคือใส่หมวกกันน็อก
เจ้าเหรอ
อย่างนี้ได้ไหมอ่ะ
นี่ได้อีดี
ตัวนี้เหลือสามโต๊ะ
เอ้าพี่ดมนี่
ไม่เชื่ออะไร
พี่ดมไปซื้อเล็กยังไม่มาเลย ผู้บ่าวบ่
ใคร ไปเลยว่างเหรอ
ต้องอยู่แบบหนูเนี่ยเห็นใครโทรตามเลยต้องจอดรถใครด้วย
วิเสียใจอ่ะ อย่าเจ๊งลงอย่าเจ๊งลง
สบายใจเดียวกันต้องคุยกับใคร
พี่ลงไง
อย่างนี้อาโค้งมันหนา บ่ได้ตีดูดูมันก็สิบายอยู่บ่นั่นแหละเนาะมันลองน้ำมันตีตุ้ยเฮ้ย ดีนะ ตุ้ยตุ้ยตุ้ย
น่าสงสารน่ะ
ตรงไหนเออกับฟังนี่ฟังนี่เมื่อกี้มันสิดีคือ
อะไร
บ่ดี
ได้แล้วเหรอ
ได้ร้านนี้แล้ว
กูได้ซื้อเกียร์ได้
อืม
มันดับ
มาร้านนี้ต่อ
นะกูได้ซื้ออะไร
ให้แต่มันเคี้ยวเถอะ เดี๋ยวจะพาไปเลี้ยงเลย
ได้ที่เรามาอยู่ในนี้เลยนะ
สาธุขอให้เขียวเร็วๆ
เดี๋ยวพาไปเลี้ยงชาบูเลย เขาบุรีรัมย์เลยเนาะ
เกี่ยว
อุ้ยจะได้กินชาบูฟรีเลย
เข้ามาโตต้องต้อง
ชาบูชิ วันนี้กินน้ำพริกกะปิไปก่อน
กินกินแต่ว่ากินผัดหมูไปแล้วอร่อย
ไปใช้อีเนี่ย
อันนี้คือทำข้างล่างใหม่หมดเลยใช่ไหม
ข้างล่างใหม่ก็ต้องทำข้างบน
โอ้สลิงมาแล้วตอนนี้ตอนนี้
เป็นโครงสร้างมันใหม่ เหล็กมันผุ มันหัก
จะเป็นหมูออกมาแล้ว
หมดเยอะไหม
สองแสนอะ ข้างล่างทำใหม่แสนสอง ข้างบน สองแสนอยู่หรอกปีนี้
ไปตัด
ต้องเกี่ยวข้าวให้ได้เยอะกว่านี้
เนี่ยไปว่าตัวมันแล้ว
แล้วก็ทำปีหน้าทำปากใหม่
ตุ้มตัวเดียวสื่อมาไหมเขาไปเที่ยวได้เลย
จ้างคนขับบอก
มันบอก
ให้น้องนี่แหละครับ นี่แหละทีมงานนี่แหละ
บอก
ทั้งซ่อม ทั้งเกี่ยว
มึงคือเขา
ได้ทุกอย่าง
มึงลงหูแล้ว
ทั้งขุดคันนา
มึงว่าตัวตัว
ใครนะ
นี่แหละ
ยู
นี่แหละ
ใครบ้างเหรอ
สองสามคนนี่แหละ
พี่พี่โอวะหนูขอเปิดอันนี้ก่อน
เราเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายจ้า